สวัสดีครับ running notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่รังสิตคลองสี่นะครับ แถวนี้เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาลองกินกัน ร้านก็อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็อยู่ตรงถนนเลียบคลองนี่นะครับ ชื่อร้านนายฮุยเบตงนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยบะหมี่หมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยจั๊บขายหลายอย่างเลยนะครับ เปิดแปดโมงปิดสามโมงครึ่งหยุดทุกวันพุธนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา อีกรอบหนึ่งเพราะคราวที่แล้วมารู้สึกประทับใจในรสชาติ แต่เห็นมีปิดไปเหมือนกันนะ
ฮะ
เห็นมีหยุดร้านไปเหมือนกันผมมาแล้วก็ไม่เจอ
ใช่มาไปผ่าผ่าผ่าตัด
ผ่านตรอบอีกรอบนึงละ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
หายแล้ว
หายแล้วนะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ บะหมี่เนื้อหนึ่งชามครับ
นะ แต่ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย จุดเด่นก็คือสูตรจากเบตงเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยนะครับ ราคาก็ สี่สิบห้าสิบนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยปริมาณใช้ได้แล้วก็ของก็ มีคุณภาพเลยครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีหมูแดงเกี๊ยวกวางตุ้งเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ
ไม่อะไรนะ มันมีตรง
เห็นเฮียบอกว่า บะหมี่นี่ต้องไปซื้อที่เยาวราชใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ทำเอง เพื่อนทำเอง
ฮะ
ไอ้นี่
ครับ น้ำซุปนี่มีสูตรพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
น้ำซุปก็ต้องเนื้อเยอะๆมันจึงอร่อยเนี่ยดูดิเนื้อเต็ม
ครับ
ต้องน้ำซุปเนื้อเยอะๆอย่างอื่นไม่ต้องไปใส่มัน
หมายถึงเอาเนื้อลงไปต้มเยอะๆสามชั้น
เออสามชั้นอ่ะ เนื้อไอ้เนื้อเนื้อที่ต้มเนื้อเปื่อย
ครับ
มันก็อร่อยครับ
อืม
หวานมันก็หวานกลมกล่อม
ครับ นายฮุยนี่ชื่อเฮียเลยใช่ไหมครับ
ครับ ชื่อภาษาจีนอุ้ย ภาษาไต้เจียวข้าวนี่ส่งอันนี้
โอเคเดี๋ยวลองชิมเลยนะครับบะหมี่เนื้อใส่ทุกอย่างชามนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ ก็มีเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็มีเนื้อ
ครับผม
สี่ห้าชิ้นนะครับแล้วก็มีผ้าคีริ้วด้วยแล้วก็มีเอ็นนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ รวมประมาณสิบสามชิ้นนะครับทั้งลูกชิ้นทั้งเนื้อแล้วก็เครื่องในนะครับแต่ที่สำคัญนี่รสชาติน้ำแกงนะครับ รสชาติมันเชงๆเข้มข้นมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีความใสอยู่ด้วยนะครับ
บะหมี่ที่นี่เด็กๆชอบกิน
และที่สำคัญเนี่ยก็ตรงเส้นบะหมี่เนี่ยนะครับ ความอร่อยเนี่ยมันคือเส้นบะหมี่คือมันจะต้องอร่อยนะครับบะหมี่มันถึงจะอร่อยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะหายากครับร้านที่มีเส้นบะหมี่อร่อยนะครับ เดี๋ยวต้องลองชิมดู นี่นะครับก็หนึบไม่เละนะครับถ้าทำเป็นแห้งก็อร่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นายฮุยนะครับ คุณป้าเจ้าของร้านก็เอาผัดพริกขิงหมูมาให้ลองชิมนะครับผัดพริกขิงหมู กรอบนะ ใช้ได้เลยหวานกรอบนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าทำยังไงด้วยนะครับ แล้วก็ขายกระปุกเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องชิมลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเนี่ยก็ต้องเลือกด้วยนะครับมันก็ต้องหนึบอร่อยไม่ได้แป้งเยอะนะครับ ลูกชิ้นก็ หนึบเลยครับให้ได้ แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วด้วยนะครับ กรุบกรอบนะครับ แล้วก็มีเอ็นด้วยนะครับ อือหือเหนียวแต่ก็อร่อยครับ เหนียวกรอบ นี่ดีกว่ายกขึ้นมาได้ชัดๆนะครับเนี่ยเนื้อเปื่อยนะครับ หอมเนื้อมากๆเลยนะครับ เนื้อเปื่อยนี่เยี่ยมเลยอ่ะ เนื้อสด เนื้อสดก็อร่อยครับผมกินก๋วยเตี๋ยวผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ใส่ก็จะเน้นเค็มเผ็ดนะครับ แต่น้ำส้มของแกก็ ดูเข้มข้นด้วยนะครับ จิ้มน้ำส้มถ้าคีริ้วจิ้มน้ำส้ม น้ำส้มอร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะใช้น้ำส้มอะไรนะครับ กินจิ้มก็โอเคนะครับ อร่อยนัวมากครับ อืมผมว่ากินเปรี้ยวก็อร่อยนะครับ เพราะว่าน้ำส้มนี่รสชาติดี อืม เอาน้ำส้มใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เหงื่อแตกเลยนะครับ อร่อยครับซดน้ำไม่เหลือแน่ ก็ชอบทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเนื้อเปื่อยปลาคีริ้วลูกชิ้นก็อร่อยนะครับแล้วก็เส้นบะหมี่แล้วก็น้ำซุปนะครับ น้ำส้มก็โอเคนะครับ น้ำปลาก็ซื้อจากที่มีคุณภาพมาแล้วก็มาแบ่งนะครับน้ำส้มด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู ตรงวัตถุดิบของเขาด้วยนะครับ อร่อยไหมครับ ครับ นี่ก็ลูกค้านะครับตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับวันอาทิตย์เช้ามาก็เล่นของหนักเลยนะครับ ไม่หนักสิของจัด โอ้ยหมดเยี่ยม เยี่ยมเลยครับคุณป้าน่ารักมากเลยนะครับวันนี้ฝาก หมูผัดพริกขิงมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับที่เล้งแกะเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ไอ้นี่เรา
ก็แวะมาซื้อได้นะครับ กระปุกละสามสิบบาท
ตักไปแล้วสิบกว่า เต็มหม้อ
อืม เต็มหม้อเลยผัดพริกขิง
หมูกรอบ
หมูกรอบนะครับคือมันไม่ได้ใส่ขิงหรอกแต่ว่ามันจะมีสามรส
สามรส
ก็คือ
มีหัวหอมกระเทียมใบมะกรูดเออ
อ๋อนี่ครับรสชาติก็จะ
สามรส
เค็มเผ็ดหวานเปรี้ยวด้วยนิดหน่อยอร่อยครับอร่อยกระปุกละสามสิบบาทนะครับก็แวะมาซื้อทานได้เอามาทำอย่างนี้ผมว่ามันก็สร้างสรรค์ดีเป็นเมนูที่สร้างสรรค์
เปรี้ยว ทำอันนี้ไม่ ใช่ใช่
แล้วก็กินง่ายๆ
ใช่
สามสิบบาทก็ไม่แพงนะครับกระปุกหนึ่งนี่คลุกข้าวได้
ทำยากทำยากต้องเอามาอบก่อนหมูอ่ะเอามาอบอบให้น้ำมันออกแล้วก็มาทอด
อืม
เนี่ยแล้วถึงจะมาผัด
ครับ
กับเครื่องแกง
เยี่ยมเลย
ทำยากอยู่
ขอบคุณมาก
ก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ครับก็มีขายหลายอย่างเลยด้วยนะครับแต่วัตถุดิบนี่ผมกินน้ำส้มนี่รู้สึกอร่อยดีเหมือนต้องเอามาจิ้มต่างหากเป็นยังไงบ้างครับน้ำส้ม
นี่
อันนี้มาดูในครัวได้นะ
ครัวได้
ผมว่าดูเป็นครัวที่ดูเรียบร้อยอ่ะ ง่ายๆน้ำส้มก็คือ
ต้องหมัก
น้ำส้มหมัก แต่ไม่ได้หมักเอง
ไม่หมักเอง
ครับนี่นะครับนี่นะครับน้ำปลาเขาใช้น้ำปลาแท้ก็คือหัวน้ำปลานะครับ
เออ
แล้วก็เอามาแบ่งใส่ขวดอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะอร่อยกว่าที่ที่เราซื้อตามในห้างมากินใช่ไหมครับ
ใช่ มันมันมันเป็นน้ำปลาแท้มันไม่มีส่วนผสมไว้มันจะอร่อยกว่า
ครับ
รสชาติมันจะหอมปลาพริกป่นทำเองเนี่ยคั่วไปถุงเลยยัง <laughs> ย่างคั่วเนี่ยถุงแดง
พริกป่น ครับอืม ครับ นี่ก็ตรงส่วนครัวแต่ตอนเที่ยงนี่คนเต็มปิดร้านกี่โมงครับ
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งก็หมดแล้วอืม ครับตรงนี้มีแดดลงมาด้วยนะดี
มันมันแดดเข้านิดหน่อยนิดหน่อย
ปากชามแห้งเลย อะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้ต้องแช่
ก็คือหั่นเสร็จ
แช่เกลือ
คือยังไม่ได้เอามาใช้เลย
ไม่ใช้แช่เกลือสิบกว่าชั่วโมง
อืม แล้วเนื้อเปื่อยนี่ต้มนานไหมครับ
นานค่ะเอามาต้มให้มันสุกแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็เคี่ยวอีก
หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมง
อืม
แล้วแต่ดูว่าเนื้อตัวไหนมันนิ่มถ้านิ่มเร็วก็สุกเร็วนิ่มช้าก็
ครับแต่ อืมแต่ก็อร่อยเลยแล้วเนื้อสดนี่มี
ช้า เนื้อสดเนื้อสัตว์
เอาไปหมักเลยหรือเปล่า
หมักไม่หมักใช้ใช้ก็หมักไม่ใช้ก็ไม่หมัก
อ๋อจะหมักใช่ไหมผมผมกินผมรู้สึกมันนุ่มๆด้วยนะ
หมักเฉพาะใช้ เออถ้านี่ถ้ายังไม่ใช้อย่างเงี้ยเขาจะหั่นแล้วก็อย่างนี้ packing อย่างนี้เลย
แพ็คกิ้งนี้เลยอ่ะ
เออ packing อย่างนี้เลยแล้วก็
อันนี้ก็ยังไม่ใช้
ยังไม่ใช้แล้วก็ยังไม่หมักนี่เป็นเนื้อสดที่
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นไหม
อืม แล้วถ้าใช้ก็จะหมัก
จะใช้ก็เอามาให้มันละลายน้ำแข็งแล้วก็หั่นแล้วก็หมัก
อืม
เนี่ยคือมันจะได้สดไง
ก็เก็บดีเรียบร้อยสดแน่ๆเลยอ่ะอืมอย่างนี้
อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราเก็บชิ้นใหญ่ข้างในมันจะไม่โดนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับเราต้องหั่นอย่างนี้
ใช่เนี่ยเห็นไหมหั่น
ชิ้นใหญ่บางทีเอาออกมาละลายน้ำแข็งเราไปแช่ต่อมันก็ไม่ดีต้องเอาให้หมดไปเลย
ใช่ใช่เวลาเราจะใช้กี่ชิ้นเราก็ออกมาแล้วก็มาหั่นเอามาละลายให้มันแล้วตั้งไว้ละลายแล้วก็หั่นห้าเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แป๊บนึงครับ
อ่ะเนี่ยกินแล้วก็ล้างสะอาดเราจะใช้เราก็ต้ม
โอ้นี่นะครับ
เนี่ย
ก็คือถ้ากินนิ้วหมักไว้สิบชั่วโมง ได้เลยครับ
ถ้าสารมันไม่ออกใช่ไหม เรากินเข้าไปอ่ะคุณกินเนี่ยมีปัญหา
อืม
นานๆเข้า ส่วนมากเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกไม่มีใครทำ
เขาหั่นปุ๊บใช้เลย
มันเสียเวลาใช่ มันมีสารไอ้ที่ที่กัดขาวอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าเราใส่นี่เข้าไปแช่แล้ว เดี๋ยวมันจะขุ่นเลยนะ
อืม
น้ำนี่มันจะขุ่น ขุ่นแล้วล้างล้างแล้วมือนี่จะไม่คันปกตินี่จะคัน
ครับ
เอาอีก
ก็คือเอาเกลือใส่ น้ำใส่แล้วก็พักไว้ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ
สิบสี่ชั่วโมง
สิบสี่ชั่วโมงเลย
สารมันจะออก
ครับ อันนี้คือเราไปต้มก่อนนะฮะ
ไม่ต้ม
อันนี้อันนี้คือสดๆเลย
นี่สดๆเลย
อันนี้สดเลย ก็เดี๋ยวลองชิมบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับ
ผมเอาไปให้ข้างบ้านที่หลักสี่ ลูกค้ากินมันไม่กินเนื้อตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าเนื้อเหรอโอ้ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย ไม่กินเนื้อนะเราเอาไปกินเนี่ยโอ้โหมัน
อืม เออ
มันกินได้มาบอก แบบนี้นะตั้งแต่นี่นะไปถึงคลองสิบตัว คนเข้าร้านเนื้อดิมีกลิ่นเนื้อไหมทุกร้านมีกลิ่นเนื้อแต่ร้านผมจะไม่มีกลิ่นเนื้อ ใช่ไหมเข้ามามีกลิ่นเนื้อไหมไม่มีกลิ่นเนื้อ เครื่องเทศก็ใส่เขาใส่เกินกินเครื่องเทศเกินเครื่องเทศอย่าไปใส่เกินไม่ใส่ใส่พอดี
พอประมาณเครื่องเทศก็ใส่เยอะมันก็เผ็ด
อืม
ต้องใส่ถ้าใส่เครื่องเทศเหม็นปุ้ยปุ้ยปุ้ยกับพวกนี้แล้วพวกนี้มันมันใส่เข้าไปเนี่ยมันจะบางคน ต้องไปคั่วอีกอ่ะ มันที่นี่น้ำซุปผมต้มแท้เนี่ยน้ำซุปบะหมี่เนี่ยผมกินเนี่ยเนี่ยสีขาว
ครับนี่สามารถชิมใช่ไหมครับ
เออนี่แต่มากินกับบะหมี่เมื่อกี้ผมกินบะหมี่
อืม
กินกับทุกเช้าอ่ะบะหมี่ กินแห้งกินน้ำกินแห้งกินน้ำเนี่ยน้ำซุปมันจัดมัน คนจีนกินได้อ่ะถ้าพูดถึงนะ
ครับ
กินได้เลยอ่ะคนไทยก็กินได้บะหมี่อย่างเงี้ยเด็กๆโอ้ยชอบกิน บอกว่าไม่กินไม่กินเอามากินบะหมี่ใส่หมูตุ๋นหน่อยโอ้ยเด็กชอบกินเกี๊ยว
เกี๊ยวก็ชิ้นเบะเร่งเลยครับ ไม่ใช่ แต่เนื้อนี่น้ำซุปมันก็เข้มข้นนะ
ครับ
แล้วยังมีความใสอยู่ด้วยนะ ผมว่าโอเคอ่ะ
สายมันต้องช้อน
มันเชงเชง
มันต้องช้อนบ่อย
ครับ
ช้อนฟองขยับช้อนฟอง
อืม
ๆลองนี่ต้อง
หมูกับกุ้งผสมกัน
อืม
อ๋อเกี๊ยวลูกโตเลย
เคี้ยวจ้ะมันต้องใส่ครึ่งกุ้งเห็นไหมอัดเข้าไปตรงกลางครึ่งตัวใช่ไหมอัดเข้าไปเนี่ยครึ่ง
อืม ตัวหนึ่ง
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวครับ
ตัวตัวนึงห่อไม่ได้ค่ะ
แผ่นเกี๊ยวจะเล็กเกินไป
ไม่ได้ เกิน
ครับ
ครึ่งตัวแล้วแล้วเราต้องใส่หมูด้วยเราไม่ได้ใส่แต่กุ้งอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงก็ห้าสิบบาท
สิบบาท
ก็โอเคนะครับเพราะว่าเกี๊ยวลูกโตๆสามลูก
ห้าห้าสิบบาทหกถ้าเกี๊ยวอย่างเดียวหกลูกถ้าบะหมี่ด้วยสามลูก
อ๋อ
ขายแบบถ้าเกี๊ยวอย่างเดียวหกลูกแล้วมีหมูแดง
อ่าแบบนั้นเกาเหลาอ่าครับ
อ่าห้าสิบบาทอ่าถ้าถ้าหากว่าเกี๊ยวเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวก็ใส่สามลูก
อืมก็โอเคครับ
นะ ก็ขายให้สมดุลกับที่เขาเสียเงินนะเนาะกิน
เฮียนี่ก็อายุเจ็ดสิบหก แล้วคุณป้าครับ เจ็ดสิบยังฟิต firm แข็งแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เลี้ยงปีใหม่นะครับก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั้งนี้แล้วก็นี้ด้วยก็ ขอบคุณมากๆสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั้งคู่แล้วก็ขายไปอีกนานๆเลยเพราะว่าการที่จะมีร้านอร่อยกินหายากนี่สำคัญมากเลยถ้าอยู่แล้วเรามีร้านอร่อยอยู่ใกล้บ้านเนี่ยคือมันก็อุ่นใจก็ออกมากิน แล้วก็ราคาก็โอเคด้วยไม่ได้แพง
บาทถ้ากินได้นะปุ๊บ
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพของวัตถุดิบอะไรเงี้ยโอเครสชาติดี โอเคครับขอบคุณมากครับ
รวยๆเองๆนะ
คุณป้าบางออนนะครับ อันนี้ก็
ขอบคุณครับ
เฮียฮุยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับขอให้ขายดีๆเรื่อยๆแต่ไงก็ขายดีอยู่แล้วร้านนี้ครับ ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับร้านก็อยู่ตรงคลองสี่ตรงนี้เองนะครับ ก็จะมีอยู่สะพานคู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตไม่ยากเลยนะครับแล้วก็โชคดีนะครับที่มีร้านอร่อยอยู่ใกล้บ้านอย่างนี้นะครับ